ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดคำหยาบ เราจักเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นพูดเพ้อเจ้อ เราจักเว้นขาด จากการพูดเพ้อเจ้อ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมากด้วยอภิชฌา เราจักเป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีจิตพยาบาท เราจักเป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิ เราจักเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีมิจฉาสังกัปปะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสังกัปปะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีมิจฉาวาจา เราจักเป็นผู้มีสัมมาวาจา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉากัมมันตะ เราจักเป็นผู้มีสัมมากัมมันตะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาอาชีวะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาอาชีวะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีมิจฉาวายามะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาวายามะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสติ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสติ ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสมาธิ เราจักเป็นผู้มีสัมมาสมาธิ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีมิจฉาญาณะ เราจักเป็นผู้มีสัมมาญาณะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีมิจฉาวิมุตติ เราจักเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น มีถีนมิทธะกลุ่มรุม เราจักเป็นผู้ปราศจากถีนมิทธะ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ฟุ้งซ่าน เราจักเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นมีวิจิกิจฉา เราจักเป็นผู้ข้ามพ้นวิจิกิจฉา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้มักโกรธ เราจักเป็นผู้ไม่มักโกรธ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ผูกโกรธ เราจักเป็นผู้ ไม่ผูกโกรธ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลบหลู่คุณ เราจักเป็นผู้ไม่ลบหลู่คุณ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่น เป็นผู้แข่งดี เราจักเป็นผู้ไม่แข่งดี ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ริษยา เราจักเป็นผู้ไม่ริษยา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ตระหนี่ เราจักเป็นผู้ไม่ตระหนี่ ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้โอ้อวด เราจักเป็นผู้ไม่โอ้อวด ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมารยา เราจักเป็นผู้ไม่มีมารยา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้กระด้าง เราจักเป็นผู้ไม่กระด้าง ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ดูหมิ่นท่าน เราจักเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นท่าน ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ว่ายาก เราจักเป็นผู้ว่าง่าย ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมิตรชั่ว เราจักเป็นผู้มีมิตรดี ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ประมาท เราจักเป็นผู้ไม่ประมาท ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีศรัทธา เราจักเป็นผู้มีศรัทธา ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีหิริ เราจักเป็นผู้มีหิริ ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ เราจักเป็นผู้มีโอตตัปปะ ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีสุตตะน้อย เราจักเป็นผู้มีสุตตะมาก ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ขี้เกียจ เราจักเป็นผู้ปรารภความเพียร ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่น เป็นผู้มีสติหลงลืม เราจักเป็นผู้มีสติตั้งมั่น ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญาทราม เราจักเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ทำสันเลขะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตน เป็นผู้ยึดถืออย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ยากที่จะสลัดคืนซึ่งอุปาทาน เราจักเป็นผู้ไม่ลูบคลำด้วยทิฏฐิของตน เป็นผู้ไม่ยึดถืออย่างเหนียวแน่น และเป็นผู้ง่ายที่จะสลัดคืนซึ่งอุปาทาน ความทุกข์ของเทวดาและมนุษย์ตามธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูปเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรูป บันเทิงแล้วในรูป ย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรูป ภิกขุทั้งหลาย ส่วนตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป ตามเป็นจริง ไม่มีรูปเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในรูป ไม่บันเทิงในรูป ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวน จางคลาย ดับไปแห่งรูป เป็นทุกข์เพราะติดอยู่ในอายตนะ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ เป็นที่รื่นรมใจ ยินดีแล้วในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ บันเทิงด้วยรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ภิกขุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์ เพราะความเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และความดับไปของรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ความรู้สึกที่ถึงกับทำให้ออกผนวด ภิกขุทั้งหลาย ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเอง มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเอง มีความตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเอง มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิด มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุตรและภรรยา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ทาสหญิง ทาสชาย มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา แพะ แกะ มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ไก่ สุกร มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ช้าง โค ม้า ลา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ทองและเงิน เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา สิ่งที่มนุษย์ เข้าไปเทิดทูนเอาไว้เหล่านี้แลที่ชื่อว่า สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ซึ่งคนในโลกนี้ พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ ในสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้ตน ทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมอง โดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่อีก ภิกขุทั้งหลาย ความคิดอันนี้ ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ทำไมหนอ เราซึ่งมีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว จะต้องไปมัวแสวงหา สิ่งที่มีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่อีก ไฉนหนอ เราผู้มีความเกิดความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ครั้นได้รู้สึก ถึงโทษอันต่ำทราม ของการมีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี้แล้ว เราพึงแสวงหานิพพาน อันไม่มีความเกิด อันเป็นธรรมที่เกษมจากเครื่องร้อยรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเถิด ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นโดยสมัยอื่นอีกยังหนุ่มเทียวเกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยความหนุ่ม ที่กำลังเจริญ ยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด คลองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว ภารทวาชะ ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความคิดนี้เกิดมีแก่เราว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชา
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทปะละโททีโร วันนะโทปฏิปานะโท สุขาสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท อีคายุยาสวาโหติยัตถายัตตุปปาชติติ กาเลตทันติสัพปัญญาวตัญญูวีตมัจจารา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะปาคิโน ตัสสมาทะเตอปติวานาจิตโตยัตถะตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิทาโอนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุแห่งการเบียดเบียน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฐมธรรม หน้า 80 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 10 หน้าที่ 310 ข้อที่ 255 ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่กันเป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้ว ก็ไม่สามารถ จักเป็นผู้อยู่อย่างไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีเบียดเบียนแก่กันและกันเล่าพระเจ้าข้า จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั่นแหละ เป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้ว ก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่าง ผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันได้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงไม่มี พระเจ้าข้า จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รัก นั่นแหละเป็นต้นเหตุ เมื่อสิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รัก ไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่ก็ไม่มี ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักนั้นเล่า มีอะไรเป็นต้นเหตุ เมื่ออะไรมีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักจึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รัก จึงไม่มีพระเจ้าข้า จอมเทพ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักนั้น มีฉันทะ เป็นต้นเหตุ เมื่อฉันทะ ไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รัก ก็ไม่มี ต่อไปใช้ฟังพิจารณาจากการทรงจำ เรื่อง เจริญอานาปานสติชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอานาปานสติ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 20 หน้าที่ 54 ข้อที่ 224 โดยภิกขุชิงชัย
If for just the time of a finger snap, a bhikkhu develops anapanasati, he is called a bhikkhu who is not devoid of jhana, who acts upon the teaching of a teacher, who responds to his advice, who does not eat country food in vain, are much more than those who cultivate it. ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าภิกขุนี้อยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ก็จะป่วยกล่าวไปยายถึงผู้กระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า เอวัง
สอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะ อันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ นั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบทำความเพียร เพื่อถึง สิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง สิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้ว จักอยู่เป็นผาสุก แม้ในคราวที่เกิดโจรภัย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ พิจารณาเห็นชัดแจ้งว่า บัดนี้ สงฆ์สามัคคีปรองดองกัน ไม่วิวาทกัน มีอุเทศเดียวกัน อยู่เป็นผาสุก แต่จะมีสักคราวหนึ่ง ที่สงฆ์แตกกัน เมื่อสงฆ์แตกกันแล้ว จะมนสิการถึงคำสอน ของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้น ไม่ทำได้สะดวกเลย และจะเสพเสนาสนะ อันเงียบสงัด ซึ่งเป็นป่าชัด ก็ไม่ทำได้ง่ายๆเลย ก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการ